ในส่วนของฝ่ายพิธีกรรมนะครับ จะเริ่มขึ้นตั้งแต่วันไหว้พระจันทร์ของทุกปี ในช่วงบ่ายของวันไหว้พระจันทร์ จะทำพิธีกรรมการปั้งเอี่ยหรือการระดมพลทหารเพื่ออารักษา อารักขาศาลเจ้านะครับ จะประกอบพิธีกรรมในช่วงเวลาประมาณบ่ายสอง ในพิธีกรรมนี้จะอัญเชิญเทพเจ้ามาประทับทรงและ ไล่มนต์คาถาในการประกอบพิธีกรรมการปั้งเอี่ย รอบบริเวณศาลเจ้าทั้งหมดนะครับ การปั้งเอี่ยเนี่ยครับจะแบ่งออกเป็นห้า ห้าทิศห้าสี ประกอบด้วยทิศตะวันออก ทิศใต้ ทิศตะวันตก ทิศเหนือ และทิศกลาง หลังจากนั้นก่อนงานกินผัก ห้าวันก็จะทำพิธีการป่ายตั๋ว การป่ายตั๋วหรือการชุมนุมเทวดาให้มาอยู่ณ โต๊ะแห่งเดียวกันเพื่อได้ทำประกอบ พิธีกรรมการล้างศาลเจ้านะครับ ล้างศาลเจ้าหนึ่งวันนะครับ แล้วก็ เก็บกวาดในศาลเจ้าอีกหนึ่งวัน หลังจากวันนั้นก็ทำพิธีกรรมการตัดไม้ไผ่ วันสิ้นเดือนของเดือนแปดจีน ก็จะทำพิธีการยกเสาเต็งโกเพื่อแทนสัญลักษณ์การถือศีลกินผัก หลังจากนั้นวันขึ้นค่ำวันขึ้นค่ำจีนขึ้นหนึ่งค่ำเดือนเก้า ก็เริ่มการพิธีกรรมการสวดมนต์นับถือเป็นวันแรกในการพิธีในการกินผักของแต่ละปีนะครับ ในวันกินผักแต่ละปีก็ขึ้นตั้งแต่วันที่วันขึ้นหนึ่งค่ำถึงเก้าค่ำของจีน หลังจากรับพระเสร็จแล้วในวัน สองค่ำ สี่ค่ำและหกค่ำทางศาลเจ้าก็ทำพิธีกรรมการออกบทสาธุชน หรือชุดหยิวอิ่วเก้งซิวซัว ในวันสองค่ำจะประกอบพิธีกรรม ไปโปรดลูกหลานในอำเภอกันตัง วันสี่ค่ำจะ ออกโปรดลูกหลานอำเภอปะเหลียน และอำเภอย่านตะขาว ส่วนวันหกค่ำจะออกโปรดสาธุชนในอำเภอเมืองนะครับ หลังจากนั้น พิธีกรรมในศาลเจ้าในวัน สามค่ำ หกค่ำ และเก้าค่ำ ประกอบพิธีกรรมการโก้กุลหรือเลี้ยงทหารศาลเจ้า ที่เราได้เรียกเรียกมาอารักขาศาลเจ้าไว้แล้วนะครับ ก็มีกับข้าว มีข้าว มีกับข้าว มีน้ำแกง และมีโกตาว พิธีกรรมของศาลเจ้ามี มีอยู่หนึ่งการสวดมนต์เช้าเย็นนะครับ การสวดมนต์เช้าเย็นตั้งแต่ตีสี่ ตีสี่หัวรุ่งและสี่โมงเย็นของในแต่ละวันเช้ากับเย็น สาธุชนทั้งหลายก็มานั่งฟังการสวดมนต์ณต่อหน้าองค์พระกิวอ่องไตเต เพื่อเป็นการชำระล้างจิตใจให้บริสุทธิ์นะครับ เราได้กินเจแล้ว แล้วเรามาฟังการสวดมนต์ถือว่าเป็นการทำบุญ การล้างจิตใจให้คนเนี่ยครับสาธุชนได้มีจิตใจที่บริสุทธิ์จิตใจที่สะอาดขึ้นนะครับ